สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับช่องวัยรุ่นค้าไม้ Channel นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมไปดูของที่ เราซื้อมานะผมจากบ้านลูกค้านะครับ วันนี้ก็ซื้อตั้งแต่รอบเช้านะผมจนถึง ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วนะครับ ก็ ตอนเช้าเนี่ยเราไปซื้อที่ตลาดไทยนะผมเป็นตลาด ตลาดเหมือนของถมนะผม พวกมีของเก่านะผมมาขายนะครับ แล้วก็ ตอนบ่ายเนี่ยเราไปรับซื้อตามบ้านคนนะผมที่จังหวัดนครปฐมเพิ่งกลับมาเมื่อสักครู่นี้นะผมแต่วันนี้ผมก็เลยจะมาถ่ายของเนี่ยผมด้านหลังผมนะผมที่ เราไปซื้อมานะผมว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็ก่อนจะไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับผมครับผมเดี๋ยวไปดูงานชิ้นแรกเลยนะครับ ครับผมเป็นงานชิ้นแรกของเราวันนี้ได้ตู้นะผม ตู้ไม้สักนะครับ ขนาด2เมตรคูณ2เมตรนะผมนี่เป็นงานไม้สักเก่านะครับ นี่ อันนี้ชั้นล่างชั้นบนถอดได้นะผมถอดได้2ชิ้นนะผมชิ้นนี้ก็ถอดได้ชิ้นนี้ก็ถอดได้นะครับ นี่ อันนี้ซื้อมางานตามสภาพนะผม นี่ เราก็ต้องเอามาทำนะผมเปิด เนี่ยเปิดยากนะ นี่ นี่ครับ สอง เป็นตู้2 turn นะผมเขาเรียกว่าตู้2 turn นะครับนี่เปิด งานเปิดยากนะผมเดี๋ยวต้องเอามาทำใหม่ นี่ก็สภาพนะผมด้านล่างครับ ก็ต้องมาทำขัดสี เปลี่ยนกระจกใหม่ทั้งหมดนะผมลูกบิดกุญแจ เปลี่ยนใหม่หมด มางานชิ้นที่2นะผมเป็น เคาน์เตอร์บาร์นะครับผมนี่อันนี้มี ด้านบนนะผมเป็นซุ้มด้านบนนะครับนี่ที่วางแก้วนะครับ ตรงนี้สวยมากนะผมอันนี้ได้มาจากนครปฐมนะครับ นี่ โอ้ยไม้หนามากนะครับนี่ อันนี้เป็นแกะ ลายช้างนะครับผมนี่ แกะไม้แผ่นเดียวนะครับ ทรงตัว L แล้วก็มีซุ้มด้านบน นี่ครับ ซุ้มด้านบน นี่แล้วเป็นตู้กระจกโชว์พวกโชว์ไวน์โชว์แก้วนะผมนี่ อันนี้เรามาสภาพเดิมๆนะผมไม่ได้ทำความสะอาดเลย ด้านในก็จะเป็นลิ้นชักนะผม นี่ด้านบนก็แกะทั้งตัวนะผมใช้คำว่าแกะทั้งตัวตัวนี้ก็สวยมากนะครับ เราเคยได้เคาน์เตอร์บาร์มาแต่ไม่มีซุ้มด้านบนนะผม ตัวนี้ถือว่าสวยมากไม้หนามากเลยครับ นี่ ต่อมานะผมเป็น นี่เป็นโต๊ะบัญชีนะผม ใหญ่มากนะผมใหญ่มากๆเลยขนาด2 เมตรนะผม ลายมังกร กระหงนะผมนี่คู่กันนะผม อันนี้ก็เป็นรูปคู่ของเขาครับนี่ ตัวนี้ตัวคู่นะผมตัวนี้ตัวเดียว โอ้โหตัวนี้อลังการนะครับสวยมาก อันนี้สภาพตอนยังไม่ทำนะผมทำสีสวยอยู่แล้วครับตัวนี้ งานช้ำถามว่าช้ำเนี่ยครับผมมันไม่ได้ช้ำที่ไม้นะผมมันช้ำที่สีนะผม คุณภาพไม้เขายังเหมือนเดิมนะผมแข็งแรงนะครับเนี่ย นี่ครับ ของยังสภาพคือยังสวยนะผมสภาพเขา สภาพไม้เขาคงยังคงที่นะ ไอ้ที่มันเปลี่ยนไปก็คือสีนะผมนี่ก็จะมีรอยหาวนะผม รอยหาวของไม้เดี๋ยวเรามาแก้นะผมอันนี้ไม่มีปัญหานะผมตรงนี้ เนี่ย เป็นเรื่องปกติของไม้สักนะผมสมัยตอนที่เขายัง เอามาแล้วไม้มันยังไม่อยู่ตัวหรือการหดตัวโดนแดดโดนฝนเขาก็ จะหดตัวนะผมแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเอามาทำใหม่ นี่เป็นโต๊ะบัญชีนะผมกว้าง2 เมตรนะครับตัวนี้ ต่อมาก็เป็นลิ้นชักของเขานะผมลิ้นชักก็ไม่ของเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็โต๊ะบัญชีนะผมนี่ ก็แยกกัน นี่ แล้วก็นี่เลยตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะผม เป็นโต๊ะทานข้าวไม้ประดู่นะครับ ไอตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับผม แต่เราก็อาจจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะผม ก็เป็นโต๊ะไม้แผ่นเดียวนะผมขนาด80นะผม คูณ2 เมตรเก้าอี้6ตัว ตัวนี้ ขายไปแล้วนะผมตัวนี้มีเจ้าของแล้วโต๊ะบัญชีโต๊ะทานข้าว แต่งาน3ตัวนี้นะผมยังไม่มีเจ้าของนะผม ลูกค้าท่านใดท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะผมก็ โทรติดต่อมานะผมเน้น การโทรนะผมไม่ผมไม่แจ้งราคาใน ส่วนมากจะไม่แจ้งราคาใน YouTube นะผมส่วนมากก็จะมีลูกค้านะครับ โทรมาที่โทรติดต่อ นี่เพราะราคาผมไม่ได้แจ้งนะผมเพราะ มันต้องมีการทำการ ขัดมาก่อนนะครับผมนี่ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็โทรติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ นี่ก็เป็นโต๊ะบัญชีไม้มะค่าผมนี่ โต๊ะบัญชีนะแผ่นเดียว อันนี้เป็นตู้ โชว์ นี่ครับ ผมเห็นลูกค้านะผมสอบถามมาบ่อยนะผมเรื่องราคาเรื่องการลงราคานะผม ก็คิดซะว่าผมมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะผมแล้วก็ถ้าสนใจจริงๆเนี่ยคือ เน้นโทรนะผม ต้องพูดคำว่าเน้นโทรนะผมเพราะส่วนมากผมไม่ค่อยตอบผมเพราะส่วนมากพอคลิปใหม่คลิปเก่าเนี่ยคือตอบไปมันก็ไม่ได้แล้วนะผมเพราะราคามันก็ไม่ได้ตายตัวของของนะครับ เน้นโทรนะผมเพราะคลิปเก่าเป็นเดือนเดือนนะผมลงราคาไว้ ลูกค้าเขาคิดว่าผมขายราคานี้นะผมบางทีผมก็ลดราคานะผมที่ลงมา หรือแพงกว่าก็มีนะผมแล้วแต่ชิ้นนะครับ ก็คือถ้าชอบ ก็โทรนะผมติดต่อมาได้เลย ราคาคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็ฝากก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ